นะครับว่าหลายคนถามว่าจะแต่งทุเรียนเมื่อไหร่แต่งแบบไหนนะครับ
ต้นใบ อ้าวแล้วมัน เดี๋ยวมันก็มาใบใบมันออกว่ะ ไม่รู้มัน อย่าบอกว่ามันก็ได้กินให้นี่ไง
เดี๋ยวผมจะลองแต่งให้ดูเนาะ
ก็ไปดูมันนะ
โดยทั่วไปผมจะรอให้โตนิดนึงก็คือระยะนี้นะครับก็ที่จิ๋มอันนี้มันบานมากี่เดือนละครบครบเดือนไหม
บานวันที่ยี่สิบสี่มกรา
ยี่สิบสี่มกราก็เกือบครบเดือนเนาะ
อ่า
ก็ถือว่า โตเร็วนะ รูปทรงหนึ่งนะครับที่เราชาวสวนทุเรียนชอบเรียกหากันก็คือรูปทรงกระสุนเนี่ยหัวกระสุนอย่างนี้ นะครับอย่างลูกนี้หรือเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเรียกทรงกระสุน การขึ้นทรงกระสุนเนี่ย ก็ถือว่าทุเรียนจะมีการผสมที่ภูที่ดีนะ เอ่อตอนนี้พี่จิ๋ม พี่จิ๋มใช้ การบำรุงดอกใช้อะไรบ้างไอ้บำรุงบำรุงผลอ่อนนะครับพี่
ใช้โนวาโปรตีน
ครับ
อัตราไหม
อ่าบอกบอกเลยครับพี่
อ่า
เราวันนี้เราไม่ปิดแล้วนะเราเปิดสวน
โนวาโปรตีนอัตรา หนึ่งร้อยต่อน้ำสองร้อยแล้วก็เฟตตี้ห้าสิบเขียวหยกห้าสิบ
ครับ
ทิกเกอร์ แล้วอะไรอีกตัวหนึ่งแล้ว โนวาเฟตตี้
เพตตี้ตุ๊ดซี่
ตุซี่เออตุซี่อีกห้าสิบ
อ่า อีกห้าสิบเนาะ
อ่า
ครับ เอาละครับ นั้นในการ
ต่อน้ำสองร้อย
ต่อน้ำสองร้อยนะในการแต่งนะครับ ผมจะแต่งลูกแพ้อ่าการแพ้ก็หมายถึงลูกมันเบี้ยวหนามมันแดงนะครับเราเรียกว่าลูกแพ้ออกก่อนนะอย่างเงี้ยลูกแพ้ แต่งออกก่อนนะครับลูกนี้ นะครับไม่สวย มันป่องบนมันไม่ยาวผมก็จะตัดออกก่อน นะครับเนี่ยเราก็จะแต่งอันนี้แพ้นะครับ ตัดออกก่อนงั้นกลุ่มนี้นะครับจริงๆแล้วเป้าหมายก็เหลืออยู่แค่ลูกเดียว
อืม
<laughs> ตรงนี้กิ่งนี้นะครับ
อ่ะสองลูกไม่ได้เหรอ
อ่าสองลูกก็ให้มันอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่ง
อ๋อ
อ่าให้มันอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับอ่านั้น ลูกไหนแพ้นะครับน้ำแดงน้ำไม่เขียว เบี้ยว
เบี้ย
ทรงไม่สวย เอาออกก่อน นี่เรียกว่าแต่งช่วยนะครับงั้นแต่งไปแต่งมาลูกนี้ก็เริ่มไม่สวย แต่เหลือแค่นี้นะพี่นะ หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งเนาะ ก็มาต้นนี้ต่อ นะครับลูกนี้ลูกนี้สวยแต่บังเอิญขั้วระเบิด ขั้วระเบิดนะฮะ ถ้าขั้วระเบิดผมก็จะออกนะครับอย่างที่สองนะครับลูกนี้ผมก็จะออกเพราะมันเป็นพุ่มข้างมันไม่ดิ่ง ผมก็เอาออกนะก็จะเหลือสวยละ นี่คือการแต่งนะ เจ้าของทิกเกอร์มีอะไรคุยหน่อยไหม มาแอบซุ่มเงียบไม่พูดไม่จา
แอบดู
แอบดูอย่างเดียวเลย
แอบดูผลงาน
แอบดูผลงานนะครับ แต่งอย่างนี้นะครับ แดดลมลมลมตกอากาศไม่ร้อนไม่รู้จะทำอะไรเห็น ทุเรียนพี่จิ๋มสวยดีนะฮะตอนนี้ก็เอาละเริ่มแต่งเป็นระยะที่แต่ง เอ่อจริงๆต้อง มันก็จริงทุกเรื่องอะนะ <laughs> พี่ ต้องบอกว่าเออมันติดปากไว้จริงๆการแต่งทุเรียนนะครับถ้าเราเราแต่งเองเรามีเวลาที่
ใช่
ค่อยๆเล็มไปเรื่อยนะครับ มันจะดีดีกว่า
อ่า
ดีกว่าที่แต่งขาดนะครับตรงไหนตรงที่เรามีโอกาสเลือกมากขึ้น
อ่า
แต่การแต่งขาดนี่หมายถึงว่าถ้าเราจ้างแต่งเนาะ
อ่าถ้าจ้างแต่งนี้เขาแต่งขาด
ก็ต้นละสามร้อยมันก็ ถ้าหลายเที่ยวมันก็หลายบาท
ใช่หลาย
อ่า ใช่ไหม
อืมใช่
งั้นอย่างของพี่จิ๋มเนี่ยพี่จิ๋มแต่งเองได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าค่อยๆเล็มค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะค่อยๆดึงกัน ดึงอาหารแต่งทรงน่นนั่นนี่นะครับมันก็จะสวย นะโอเคครับ ขอบคุณครับ